อ๋อก็เฮ้ย แล้ว
โอ้ตังลงแล้ว
มึงเอาเป็ดอะไรมาไว้ในบ่อกุ้งกูอะ
ไอ้เป็ดไม่รู้อันนี้ตังกูเปล่า
ฮะ
คุยกันก่อน
ไม่รู้ว่ามึงเอาเป็ดไว้ในบ่อกุ้งกู
มันไม่ใช่ไงแล้วก็มึงซื้อที่ไปหมดกูจะเอาเป็ดไปไว้ไหน
เอ้า มึงก็ไปซื้อที่อื่นสิจะมาเลี้ยงที่เดียวกับกูทำไมล่ะ
ก็มึงกับกูเป็นเพื่อนกันกูฝากไว้หน่อยสิ
เป็นเพื่อนกันมันก็ไม่เกี่ยวนี้กูทำธุรกิจนะ12 ล้านนี่กูลงแทบหมดตัวนะแต่กูเป็นเพื่อนมันง่ายเนี่ยเห็นแก่ตัวอยู่ดีๆเอาเป็ดมึงไม่ได้บอกกุ้งกูถ้าเป็ดมึงมากินกุ้งกูแล้วจะทำยังไงกุ้งกูก็ต้องหายใจบ้างเข้าใจไหม
เออ หายนี่มึงหายใจตรงไหน
เอ้า ไม่ได้หรอก
เอ้า ถ้าเกิดว่ากุ้งมึงขึ้นมาเป็นกูแดงก็ถือว่ากุ้งมึงสวยไง
เอาแล้วทำไมมึงพูดง่ายแบบนี้เราเป็นเพื่อนแบบนี้เราตัดเพื่อนกันไปเลยดีกว่า
เออตัดก็ตัดไปเลย
นี่นะถ้ามึงทำแบบนี้นะพรุ่งนี้นะที่เพชรบุรีนะมึงไม่ต้องไปให้กูเห็นหน้าเลย
พายนี่ไล่กูจริงจังเลย
เออไปเลย
กูยอมตายตรงนี้มึงกับกูตายไปข้างนึง
ไปไป
อ้าว
โอ้โหเห็นแก่ตัวนะมึงอะ
เดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยว กูถามคำเถอะ
ทำไม
มึงซื้อลอตเตอรี่ยังอะ
โอ้
ที่ทะเลาะกันนะซื้ออย่างลอตเตอรี่ ยังไม่ได้ซื้อนี่
ยังไม่ได้ซื้อครับ
เข้าทะเลาะกันจะเป็นจะตายที่ไพ่สองคนนั่งมือ
เอ้า
ก็มันยังเด็กอยู่จะให้คุยอะไรกันนะ
ไร้สาระกันจริงๆได้เวลาทำมาหากินแล้วไป
โอ้ หน้ามองเป็นหมาเลยนะ
ตัดฟืนเอาฟืนไปขาย
จ้าก็ทำแบบนี้ทุกวันแล้วแต่ว่าวันนี้นะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลยพี่กะทิน
พี่เตรียมข้าวไว้แล้ว
น้ำพริกน้ำพริก
ได้เดี๋ยวพี่ไปต้มยาแล้วจะเอากับข้าวไปส่งให้
ได้เลยได้เลย